เอาเลยครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Common Baby CH อีกเช่นเคยนะเงินรีเกิลทุยอย่างวะ <laughs> วันนี้เราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire วาสันท้อเอาเลยครับ วันนี้เราสุ่มมาอีกแล้ว เนื่องจากไม่มีคนเล่นด้วยวาซันหาขวเออ มาเราก็ไปเก็บของก่อนเลยอันดับแรกอืมมันหมดแรงสี่คนนะครับผมนี่ สุ่มมา มาบ่แดกจักเถื่อ <laughs> หาหัว เออ เอาละครับ ไปเก็บของก่อนโอ้มีอะไรเนี่ย โอ้ เอ็ม สองสี่ ว่ะท่านผู้ชม เอาได้การอยู่เพราะมีปืนอยู่แต่ว่าแมงปืนไก่บ่ได้เรื่องอ้าวได้ปืนอันนี้มาแล้ว เอ็ก เอ็ม แปด นี่ สวยงามครับผม โอ้ ได้ยามาพร้อม เอ้า ได้การนี่ วันนี้เราก็เปลี่ยนชุดมาแล้วนะ นี่ เอาละ หลังจากเก็บของมาแล้ว เราก็จะไปที่เมืองต่อไปนะผม เมืองข้างหน้าเนาะ โอ้ย มีคนเว้ย เปิดก่อนเลยจังหวะนี้ เปิดก่อนเลยหูย โอ้ มันสวนสวนสวน โอ้ย ใจเย็นเพื่อน โอ้ มึงจะเอาไหนเพื่อน เอาไปแล้วมึงเอาไปแล้วโอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ บ่พูดพร่ำทำเพลงบ่เว้าหลายเจ็บคอได้งี้ ยิงอย่างเดียวเลยทางพี่ พ่อนายิงอย่างเดียว อุ้ยอุ้ยเพื่อนเราว่ะ เพื่อนเราโดนเปิดว่ะท่านผู้ชม โอ้ย ถึงยิง อุ้ย มันยิงสอดมาหาหัว เอ้า บักขนายิงบ่ถึกเรียบร้อยไปหวัน นี่มึงอย่าจื้อวะ เพื่อนเอาไว้อยู่ครับ โอ้ย บักขวา บักหัว บักหัว มึงจังไดมึงจังไดเอ้า มึงเกือบตาย เอาเรียบร้อยเข้าหัว มึงอย่าจื้อดาวจ้อยห้าหัว อุ้ย เรียบร้อยโดนซ้ำตายครับผม ยังไง บักตัวซ้าย บักตัวซ้าย มึงจะเอาไง โอ้โห เจ็บอยู่ เอ้า เรียบร้อยครับผม เพื่อนโดนยิงตายว่ะท่านผู้ชม โอ้โห แมงหลายโพด เอ้า อยู่บ่ได้ตัวบัดนี้ตายสองแล้วกูจะอยู่ให้หยังไปตัวบัดที่นี้แลนอู้มันยิงหลัง โอ้โห ก่อแหกเบิดห้าขวดามึง ไปก่อนละจ้า ตั้งหลักก่อนเอ้ยบ่ได้ย่านเด้ แค่ถอยมาตั้งหลักซื่อโอ้ยเอ้ย มันนำปะแม่มันคือหาวแท้เดี๋ยวกูซุบหมู่ก่อนเดี๋ยวมึงเจอกู เอ้ย สวย เอาชุบมาก่อนเลยเราเกาของฟรียากับบ่มีหาขวดากเออมา มันอยู่เสละบัดนี้เฮ้อยืนรอมันเดี๋ยวหาที่ยืนรอ อุ้ยนั่นเนี่ยเด้มันมึงยืนมาหยังล่ะหูอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยเรียบร้อยมึงปักไอ้บ่แล้วจังหวะนี้พันยากรเฮ้ยบักใดมันยิงกูเอ้าบักฮานี่มึงคือมึงมาหยังล่ะอุ้ยเขาหัวเรียบร้อยดาวหนึ่งครับผมไปหวันซะเออ ตายจ้อยมึงบานที่นี่เอออยู่ใส่ล่ะหมอโอ้ยเพื่อนโดนยิงว่ะเดี๋ยวเราต้องอ้อมด้วยว่ะท่านผู้ชมเราต้องอ้อมไปแล้วว่ะเอ้ยยังไงฮะหมดหรือยังตายหมดหรือยังหลังไอซ์วอลเออตายเบิดไปโอ้โห เรียบร้อย กลายเป็นกองละหาขวมึงเอ้ย เก็บของก่อน เอาละครับ สวยงาม นี่เราก็ชุบเพื่อนกันสักครู่นะฮะ เออ เอาละชุบหมูมาแล้วบัดทีนี้อืม น่าละ เป็นไงบ้างท่านผู้ชม หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปประมาณเป็นอาทิตย์ละห้าหัว บ่ได้เฮ็ดเลย ไปต่างจังหวัด <laughs> บ่มีเวลาว่าง ขออภัยหลายๆ เดี๋ยววันนี้กลับมาแล้ว นี่สิเฮ็ดคลิปให้ฟังให้ชมกันเด้อบัดที่นี่
ของอยู่นี่
นี่เอาละครับ
Thanks.
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกัน นี่ ถ้าได้ดูคลิปก็กดไลค์กระทืบไลค์นี่ ทีเดียวก็ได้ดอก อืม ไม่ต้องกดไลค์เทียเด้อ เอาละ เฮาไปหาขาคนตัวตัวบัดทีนี้ เออ มีใครมาเปิดตรงนี้เนี่ย มีใครมาเปิดกล่อง โอ้ โดดกระโดดเลยเนาะหาขว ตรงนี้มีอะไรให้เก็บหรือเปล่าเมียน <laughs> แปนเอือดเตือดครับท่านผู้ชม นี่ <laughs> ของบ่มีเลยวะ บ่มีปืนดีๆให้กูยิงเลยวะ เอ้ย สไนปงสไนเปอร์ก็บ่ได้บายน้ำเขาเลย เอาละ ไม่เป็นไรครับ คลิปนี้เราโดดตามเพื่อนนะ เออ เราให้เพื่อนโดดก็เลย มันจะมาโผล่ไกลสักหน่อยนะ เออ เอาละเฮากินเห็ดแล้วก็ไปต่อต่อไปที่นี่ เออ เพื่อนก็ไม่ค่อยวิ่งตามเท่าไหร่ นี่ ตรงนี้มี airdrop อ่ะท่านผู้ชม เราก็จะไป survey ซะหน่อย นี่ ไปตรวจสอบ ไปตรวจสอบว่ามันมีหยังอยู่ในหัน เฮาสิได้เอามาเก็บ อุ้ย แม่ง เอ็ม เจ็ดเก้า ว่ะ อุ้ย อุตส่าห์เก็บกระสุนสไนมานี่ว่าสิเล่นสไนบ่ได้เล่นจ่อยห้าขว <laughs> เลยได้เล่นไอ้ปืนเก่านี่แหละบ่ได้เล่นดอก เอ็ม เจ็ดเก้า เฮ้ย เงือดหลายครับผม เอามาเฮาของนี่ อุ้ย เหมือนจะมีคนมาท่านผู้ชมแม่งใส่กันแล้ววะ อยากกินซูชิ โอ้มึงแรงยัง โอ้มึงสิไปใส่เพื่อน โอ้เรียบร้อยครับผม ถือลาดจอยซ้ำทีมเฮาซ้ำทีม เออเออสวยงามได้การ อุ้ย หลังนู่นมาท่านผู้ชม นี่ มันมีตัวยิงอยู่ข้างหลังรั้วหลังรั้ว โอ้มันยิงเพลินเลยว่ะท่านผู้ชม เราก็จะอ้อมมันไป มันอยู่ไหนจังหวะนี้ อุ้ย มันเป็นสีแลนหนี อุ้ย มันสีแลนหนีไปพุ่นละ อุ้ย แปลงร่างบ่ อุ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว อุ้ย จังหวะนี้มึงจังไหนล่ะ อู้ มันตั้งไอ้วอสวนมาท่านผู้ชม เอา กูกับมีคือกันได้ไอ้วอแน่ มึงหลัง มึงออกมาอย่างเรียบร้อย ทีแตกครับผมหัวหลุด มึงอย่าจื้อ อื้อ ซ้ำทีมกันเลยนี่ โอ้ ไอ้วออะไร อู้ สวยงาม ทิมแม่เฮา เก็บแม่เฮา อุ้ย โมกูมาป่นเอาเบิดกูว่านี่ ได้บ่ล่ะ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ เกือบแม่นเบิด หาขัวดาก <laughs> เฮ้ย ได้การอยู่ดอก พอได้ยิงคนอยู่ หนาวละ เก็บของแล้วก็ไปต่อสิครับ อืม เรามัน เลือดนักสู้อยู่แล้ว นี่ สิมันนั่งถ่ายิงคนนี่ยากอยู่หัวซ่านหาขวบเออแล้วแต่จังหวะครับผมเดินยิงได้ก็เดินเดินยิงไม่ได้ก็ต้องซุ่มแหละอืมถ้าเหลือผู้เดียวมันก็ต้องซุ่มแหละห้าขวบเอาไปห้องเฮ้ยหมวกอะไรวะเนี่ยโอ้ยหมวกสองเอ้าหมู่กูตายแล้วโอ้ยอยู่ไสล่ะบัดนี้แม่นอยู่โคตรไกลเลยหาขวดอ่ะไปเฮ็ดหยังล่ะผู้เดียวโอ้ยหมู่เขาอยู่พี่เขามาเข้าวงพี่
ไปตรงนั้น
คือบ่มานำหมู่ล่ะโอ้ยหัวจะปวดปวดจะหัวกับสัว <laughs> เนี่ยยิงเสร็จแล้วก็ต้องเข้าวงสิจะไปอยู่ข้างนอกวงทำมะเขือพวงอะไรเนาะแม่นบ่ล่ะเออเฮ้ยเงือดไหลเอ้าเราก็จะพุ่นละขึ้นไปข้างบนพุ่นละเนาะแม่นบ่แม่นบ่ทีมงานกูอยู่ไสล่ะโอ้โหบักห้าหนึ่งร้อยเมตรบักห้าหนึ่งโอ้อยู่ใกล้ๆอยู่เอาไปขึ้นไปข้างเทิงตัวถ่ายหยังล่ะเฮ้ยบ่ได้ยิงคนเด้นี่บ่ได้ซุบเด้นี่เอาละเราก็ขึ้นมาแต่ว่าเพื่อนชุบไปแล้วแหละอุ้ยเอาตายอีกแล้วแม่งหัวแต่ชุบบ่หันโอ้ยมึงเกิดมาแล้วมึงก็ยังไปตายอยู่เนาะมึงบ่หาเก็บปอกเก็บปืนเนาะโอ้ยกูมึงเงินมึงแท้สมองอันน้อยนิดนี่
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
<laughs> เอาละปล่อยมันไปครับผมโอ้โหบักหนึ่งสามร้อยบักหนึ่งสองร้อยห้าขวดอะโอ้โหภารกิจล้มเหลวไว้ลองไว้ไว้ลองใหม่คราวหน้าว่าซั่นอื้อหือบอกเลยเราไปเปิดภารกิจเออเฮ้ยดูเหมือนว่าเพื่อนจะเข้าวงไม่ได้นะเราก็ต้องวิ่งลงมาช่วยครับท่านผู้ชมมาซอยมันจังหวัดก็ดูมันอยู่ใส่ละอุ้ยเพื่อนยิงตายหนึ่งว่ะท่านผู้ชมอยากกินชูชีว่ะยังไงฮะอยู่ข้างล่างมีตัวอุ้ยอยู่ตรงไหนล่ะอุ้ยอุ้ยเรียบร้อยดาวไปหนึ่งครับผมนอกหมอกมูกูโอ้ยยังไงอุ้ยมีตัวมีตัวซับอย่างเดียวครับผมทางมีอุ้ยเป่าแดงกูซับอย่างเดียวบ่สนใจว่าไผเป็นไผไม่สนหรอกลูกใครครับผมยิงอย่างเดียวโอ้บักฮานี่พอออกมาวะอันนี้มันเป็นอย่างแนวใดล่ะหืออุ้ยไม่ออกมาวะท่านผู้ชมอุตส่าห์ถ่ายิ่งได้นี่เฮ้ยมันอยู่ใส่ล่ะฝั่งนี้มีหรือเปล่าฮะมันมีบออันนี้อันนี้โอ้ยบ่มีปะโอ้ยเอ้ยไม่มีปะเอ้าเงียบแล้วเศร้ายิงกันแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยบักหันน่ะมันแล่นไปพุ่นมึงสิแล่นไปไสล่ะมึงสิแล่นไปไสโอ้ยแม่งโอ้ยมันเข้าบ้านแล้วว่ะท่านผู้ชมมันเห็นช้าเกินเมื่อกี้ถ้าเห็นเร็วกว่านี้น่าจะมีโอกาสลุ้นเปิดมันดาวอยู่นะเออเอาเอาจังหวะนี้มันแล่นออกขวาบ่นี่เหรอโอ้แม่นไอ้บ่มันบ่น่ะเออไปตัวเฮาเข้าวงตัววงบีบแล้วนะเราต้องเข้าวงก่อนนะท่านผู้ชมเขาซ่าแล้วมันสิถือยิงตายครับผมโอ้โหตอนนี้คนเหลือสิบแปดคนนะอุ้ยหน้าวงก็มีว่ะเข้าซ้ายดีกว่าว่ะเฮ้ยหัวมีเขาก็เข้าซ้ายตัวเนาะเอออย่าไปหาแลนมั่วเด้อเขาต้องแลนแบบว่ามีสไตล์นะเออทำไมถึงวิ่งซ้ายวะตินี่บังซุปมันอยู่นี่อื
พบศัตรูแล้ว
ปั๊มน้ำมันนี่เฮาไปตัวอุ้ยมันยิงไล่หลังมาแล้วว่ะท่านผู้ชมเราก็จะมาแล้วจ้า กูมาแล้วจ้า ไปใส่อุ้ยคนขวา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 มือมีคนเอาบาคาเนี่ยมันยืนยังยืนเอ๋ยอย่างว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูอ่ะมึงชิยืนเอ๋ยเห็นยังโอ้ยโดนไปสองสามเมตรโอ้โหเกาะแข็งอยู่บาคาเนี่ยโอ้โห เอ็กเอ็ม แปดยิงบ่เขาเนาะกูเจาะแมงอย่างเดียวผมบ่สนลูกใครโอ้โหเรียบร้อยไอ้วอแตกเจาะอีกครับผมกระสุนกระสุนเบิดแล้วเหลือสี่สิบกว่านัดเอ้าไปใส่เอ้าเรียบร้อยตายครับผม บักคานี่เหลือตัวสุดท้ายล่าก่อนกันเลยทีเดียวจ้าเดี๋ยวชูเพื่อนก่อนดีกว่านะครับผมเออสุบมูได้การเอามาแล้วบัดนี้ ชุบเพื่อนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนยางมาข้างหลังเอาไปพูดแล้ว กินมันแห้งเลยนี่กินข้าวเลือดมันแห้งมึงจีไปใส่ดึงระเบิดไปแล้วหูมันวิ่งไปนู่นแล้วหูยบักคานี่มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมดีมันหูดีว่าเฮาสิดึกระเบิดมันแล่นหนีมันอยู่ใส่ว่าอุ้ยข้างหลังข้างหลังมึงทีนี้มึงทีนี้รอดการจับกลุ่มไปจังไดเรียบร้อยถือปาดหัวหัวหลุดสมองไหลกันเลยทีเดียวเชียว ยาตือครับผมอู้มีกัวซ่าเอกว่ะท่านผู้ชมเราก็จะเก็บมาโอ้โห ชิปอัปเกรด อย่างเยอะเก็บมาอย่างมึงบ่อัพหื กูมาเงินมึงแท้โอ้ย ยังไงฮะเพื่อนอุ้ยอยู่ตรงไหนอุ้ยข้างบนมีข้างบนมีกูซับก่อนเลยจังหวะนี้โอ้โหโดนไปสิบเก้ายี่สิบเมตร แตกจ้อยครับผมเพื่อนเอาไปกิน ไม่เป็นไรครับเราก็ไปทางซ้ายครับคนเหลือสิบสามคนว่ะท่านผู้ชมอุ้ยหมูถึงยิ่งเอา
พบศัตรูแล้ว
เพื่อนก็ยิงดาวหนึ่งว่ะท่านผู้ชมตายอีกหนึ่งเอาดาวอีกหนึ่งแล้วโอ้ยวงมันเล็กมันก็ยิงกันมั่วแบบนี้แหละแถวนี้มันมีคนปะเนี่ย เฮ้ยดูตู้ซะหน่อยดูตู้ซะหน่อยอันนี้ไอ้ตามข้าพเจ้ามา
ตามมา
มันบ่มีคนตามกูเลยวะ กูสิเปิดดามันก็จังใดจังใดอยู่เปิดไม่ดาแต่อุ้ยบักฮานี่มึงยืนเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยดาวนึงมึงอย่าคิดว่ามึงสิรอดเรียบร้อยไปหวันครับผมสู้บ่ทันดอกคันมึงยิงเขานัดละสามสิบปานนี่อุ้ยบักฮานี่มึงขึ้นมายังหูเรียบร้อยเจ็บครับผม นัดละยี่สิบกว่าครับผมจังหวะนี้
ไปตรงนั้น
ยังไงฮะโอ้ยอยู่ข้างล่างนั้นเปิดเดี๋ยวมึงเจอระเบิดกูนี่เอาละเอาระเบิดไปกินครับผมจังหวะนี้ดึงระเบิดออกไปโอ้โห เมียนบ่ถือหาหัวมึงอยู่ไสวะอุ้ยนี่เดหลังหินมึงอยู่หลังหินบ่เรียบร้อย ยิงหัวเลยว่าซ่า เอ้าได้โบย่าเสยว่ะเฮ้ย โอ้ยบอกเลยว่า timing อย่างเป๊ะนี่ขึ้นไปลอยหลังมันปาดหัวทีเดียวหัวหลุดก็เลยทีเดียวเชียวเออ เอาละครับหลังจากที่ไม่เล่นเป็นเวลาอาทิตย์สองอาทิตย์นะแต้มก็บ่ได้ขยับเลยหาปัญหา เอาล่ะ วันนี้ก็ฆ่าไปแปดตัวนะ damage สามพันสี่ร้อยแปดสิบหกก็ พอได้ยิงอยู่อืม คนเฮ็ดคลิปก็พอได้เก็บคออยู่นะ <laughs> ขนาดว่าข้าวเดียวเนี่ยสิบกว่านาทียังเก็บคอปานนี้เอาคันเฮ็ดคลิปยาวๆโอ้ยตายแล้วกู เอาละครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่จะฝากความคิดถึงแล้วกันนะฮะนี่ คิดถึงท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเช่นเคยนะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผม อ่า ก็ไม่มีอะไรมาก เหมือนเดิมขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผมอ่าถ้ามีปัญหาอะไร คอมเมนต์หรืออยาก test คง test clan อะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างแล้วกัน หรือไม่ก็อืมทัก แชทมาแล้วกันถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวไป test ให้นี่ถ้าสกอร์ว่าผ่านก็บ่ test เด้ สี่ขึ้นบ่เด้ สี่จุดห้า ขึ้นบ่เด้จังสิ test เออ แบบว่าก็อยากได้คนตึงๆมาร่วม clan นะนะเออเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยก็คงต้องลาไปก่อนแล้วกันนะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย